สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนสีวัตถุภายในรูปภาพนะครับผม มีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ ไปชมวิธีแรกกันเลยนะครับผม ไปที่ด้านซ้ายมือครับ จะเห็นเครื่องมือ แบบนี้อยู่นะครับให้เรา คลิกค้างไว้นะครับแล้วเลือกที่ Magic Wand Tool นะครับ จากนั้นครับให้เรา จิ้มสีที่เราต้องการจะทำการเปลี่ยนนะครับผมจะจิ้มสีฟ้าตรงนี้นะครับ และจากนั้นครับไปที่ แถบเมนูด้านบนนะครับ คลิกไปที่ Image นะครับ แล้วเลือกที่ Adjustment นะครับ เลื่อนลงมานะครับจะเห็นคำว่า Hue Saturation นะครับให้คลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ นะครับ คลิกโอเคไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะครับ ง่ายๆครับ สำหรับวิธีที่2นะครับเป็นวิธีแบบ มันเยอะนะครับสีในภาพมันเยอะนะครับก็สามารถ เปลี่ยนได้พร้อมๆกันนะครับ ก็เปลี่ยนสีแบบ สมมุติผมจะเปลี่ยนสีเสื้อตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปที่เมนูด้านบนเหมือนเดิมครับ Image นะครับ Adjustment นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ Replace Color นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับผม จากนั้นครับให้เราไปจิ้มสีเสื้อ เลยครับ เนี่ยครับ จิ้มไปเลยครับ แล้วตรงนี้นะก็ปรับได้นะครับปรับได้ ดูดสีกลืนสีมากแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ และจากนั้นครับเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราปรับมาตะกี้นี่ครับตรงนี้ นะครับลองดู หรือใครคิดว่ามันปรับยากนะครับตรงนี้ก็สามารถ ไปคลิกเองนะครับเปลี่ยนเองเลยนะครับก็ได้นะ ง่ายๆครับ คลิกโอเคไปนะครับ ก็เท่านี้แหละเนาะนะครับ ก็เซฟได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วคลิปต่อไปก็คอยติดตามกันดูนะครับว่าผมจะสอนทำอะไรอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ